สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะได้เวลาลงทงลงทาแล้วเด้อค่ะ หลังจากไปถอนแขวออกแล้ว มา มื้อนี้ก็มาหากบหาเขียดค่ะพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะ พี่น้องว่าสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ก็ลมดีค่ะไป
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผม สวัสดีวันที่เจ็ดธันวาคมหกหกอ่ะใกล้สิสิ้นปีแล้ว ไป เอาเหตุการณ์ปกติแล้วล่ะครับ ลงลุยเลยมานี่
ได้ปลาขอนมาแล้วได้เล่มบอกเก่ามาค่ะ พี่น้องนี่แต่มาพอบ่งใหม่ก็เลยสิเทนี่เทไหวนี่แหมหมกปลาเข็งใหญ่นี่แหม อืม อันนี้ก็ได้ ต้มสมหนึ่งล่ะ ประเทศนี้สิมาเอาบ่งนี้เด้อ
เทใส่กระสังไว้เดี๋ยวสิมาสาเอาหม้องนี้ครับ
กบบ่แน่ใจเพราะว่าบ่เห็นกบมื้อนี้
แม่น
เนาะ
บ่ได้กบก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องขอให้ได้ปลาได้อยู่แนวได้ แนวอยู่แนวกินติดไม้ติดมือกลับบ้านนั่นก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ถือว่าคุ้มค่าแล้ว
ให้บ่าววิทย์ทำการสะมื้อนี้เอากระวิงลงจากรถ อ๋อลืม พูดเต้นไปทอ บ่เป็นหยังบอกหน่อยๆอยู่ต่อหน้า อยู่ปากทอค่ะพี่น้อง คันลักษณะนี้ผู้ใดคือว่ามาก่อนมีสิทธิ์ก่อนเด้อนี่บวกจังซี่ น้ำบ่หลายอุ้ย เต้นไปในทออุ้ย คันใด ใส่ซ้ำนี่นะอุ้ยสุดยอด คนหนึ่งก็เห็นทีมงานสุดใหญ่เพิ่น ขับรถปิกอัพมา เกือบห้าหกคนเจ็ดแปดคนนี่แหละ มีเสียมีคู่ เพิ่นมาขุดปูคุ
โอ้ยปลาเต็มอยู่
อ่าเดี๋ยวสิไปเก็บ โอ้ยบ่น่าเลยกาเอาไว้ในรถมันกุยก็เลยเอาไปตากแดดผัดหลง ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็งตัวงามๆอีกแล้วค่ะพี่น้องสิ ใส่กระชัง เบิ่งตีละเบิ่งตีละแม่ปิตาปิง หายอีกล่ะเบิดยังอ้าย มีหอปลาขาว ปลาจังสีว่าแสบนี่เฮ็ดปลาสุ่ม ปลาซิวอ่าวฮื้อปลาอีหยังนี่ หึ นี่ปลาขาวบ่
ขาวสอยน้อย
นะ หมกต้อง กันได้ปุ๊บต้องไปเฮือนเฮ็ดกินปลาเลยนี่
เน่า
กินได้แล้วแม่นเกี่ยวดีล่ะพูดแล้วพูด อ่านกิน ให้พูด
โอ้แม่บักไง
ไปกินแม่ไข่ อืม ก็แห้งแห้ง อย่าบอกเด้อกองเลย บอกกองไม่ได้
ปลารถตัวนี้
มา
ปลารถปลารถ ว้าว
เอาเบิดเลย อาจสิเห็นภาพบ่ค่อยชัด
มีปลารดหลายตัวพี่น้อง
หอยหลายหอยหลาย โอ้หอยค่อยเก็บทีหลัง เอาเข็งอย่างนี้อย่างนี้ นี่ไอ้ที่พูดอยู่อ่านเข็ง เบิ่ง มึงที่ไหนพี่หอ
กล้วยของมักตัวปลาเข็ง
อืม อืม อี ปอ หอยจูบ บงบอกหอยจูบสิเขา
น่ะ
เออบงบอกหอยจูบสิเขาไง
มองบอกให้จูดสิเขาไง มา เก็บปลาครับพี่น้อง
เดี๋ยว ปลาคอหน่อยมันจะดื้อได้หน่อยทอกที่ตะดังเสือสิบัด นี่ เข็งกับหาวพวกเข็งมีหอดปลาอีหยังก่อนนี่
ปลากา
อืม เอ้ยหญ่าหิงหอยกระแทกนู่นกัน
ได้หลับปลาคอใหญ่
เขาก็ไงนะนี่
โอ้ยอันนี้ นี่ใส่บิ๊ก มันเปรียบเทียบกับปลาคอไม่ได้หรอกรุ่น
ดาก
เออชะโด
ขึ้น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  ขึ้น อยากให้ทายเนี้ย เป็นยังดอก ใช่
เยื่อตมที่ที่ป่ามัน
หอย ใส่ถุงที่หลัง เอออยู่ซื่อๆในเถอะ อุ้ย
ผมมีถุง
บ่มีน้ำได้นั่นอยู่น้ำมันนี่เพิ่นพาเพิ่นติ่นเพิ่นไปเพิ่นไปใต้เอาดับหนา
มีถุงมือกับใส่ไม้จังซี่พี่น้อง
เอาถุงมือบ่นี่ข้างหนึงนี่
บ่เหลือเอาไม้เนี่ย ไม่เกี่ยวก็ได้เพราะว่าพื้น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 เด้อปลารดได้ยัง
บ่เลี้ยว
หายอุ้ยเนาะ
สูบปูนนาทอพอดีเลย อุ้ย
ได้อิหยังก็ดีเบิดล่ะพี่น้องช่วงนี้ ขอให้เป็นแนวกิน ขอให้แล้วแรงแล้วง่าย
ไม่สิกินได้ไปแล้วอ้าย อ้ายปลาคอหน่อยเอาให้คอยแน่
เอ้
มา กินได้ ทั้งหมด บ่มีปลาดุกคง
โอ้ปลาดุกลงสามาแล้ว
เนี่ย หมาเลยค่ะพี่น้อง หวี อีพออีพออีพอขิงมานอนแกสองสลึงอยู่พี่
สิรุดไปอยู่ร่วมกันดอก
เอ้ยเปื่อนเป่าไปเบิด ปวด อุ้ยบักหอยก็ได้พ่อก้อย
ปลาเข็งมีแต่แม่เปปีนะพี่น้อง
อืม อืม อืม
แม่เปปีอุ้มๆใหญ่ๆ
เออ นี่ ของมากเรานี่ หอย อ่า อี อุ้ย
อ้ายอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
อืม
นี่เลยเขามากองกันอยู่หม้องสิหลาย
นั่น มันเสียมือ เออ อือ หมัดเลยปะพอ อืม อุ้ย นี่ได้หลายเท่ๆ อุ้ยอาจจะบ่ทายเลยนะ
เนี่ย
เจ้าก็ห่วงจับ ให้พี่น้องเบิ่งระยะใกล้
แม่นอยู่ระยะไกลให้ดอกพี่น้อง
ซอยก็จับนี่แหละเนาะ แว่ แว่ แว่
เออเดี๋ยวไม่ออกคันว่ามันจับยากนั่น เออสลาดแล้วแม่เนาะ
มากที่สุดคือปลาแดกปลาเข็ง มักจีปลาเข็ง
อุ้ยเฮ้ยผีมาเอาผีเด้อ
ฮะ
มากองกันอยู่หม้องร่อง
อู้ปลาโหลด <laughs> ปลาโหลดหน่อยนี่ อือได้แล้ว
ต้มส้มปลารสใส่บักขามป้อม
น่ะ เอาหอยเก็บทีหลังเก็บปลาก่อน
สูตรดั้งเดิมสูตรโบราณ
เอ้ยบักหอยเออ น่ะ ใช้บังได
นี่ ปลาคอก็ทั้งปลาคอทั้งปลาเข็งแหละล้วนๆ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิซาน้ำออกอีกจักหน่อย
อืม หลาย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  เบิ่งตีล่ะพี่น้อง
แม่นกล้องข้างเหรอวะ
บวกเดียว เอาเทใส่
เอาเดี๋ยวผมที่ เอาก่อน
บ่ค้าง เห็นหงบ่ล่ะ เห็นติล่ะพี่น้องเบิ่ง
อืม
เบิ่ง
เอาเอาเอากล้องลงไปไกลบ่ได้
ให้ล่ะไปทางใดนี่นี่
พูนพูนพูน พูน
อื้อโธ่ โอ้ฟังหัวผุนยังมี
เนี่ย
ปลามันบืนไปตัวหนา
อันนี้หอยเชอรี่หรือหอยหน้านี่
หอยเชอรี่หอยเชอรี่ เต็มเลย
เชอรี่เปล่า
ใส่ปลาโหลด
นั่นแหมตัวปลาเข็งแหม
ไผ่
นั่น
นี่นะ มันเป็นขี้ตก
คำปลาเข็งบ่เป็นตัวหมอนี่
บ่ทำเป็นแต่ปลาคอ อืมจะขอเก็บเอาของไว้
กล้องลงไปไกลบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวขี้ตมถึกเล่นนั่นเห็นบ่
เออ น้ำไม่อันนั้นไหม
เขาบ่ให้กำดอก มือเคลียร์เคลียร์มากก็ฮู้แล้วว่าเป็นปลา เขาสิดิ้นของเขาเอง
โอ้ยเบิ่ง
อืมอืมอืม
อืมโอ้ยเต็มเลย
ตัว
ขี้ตกเต็มหน้า ออกแต่ฟังพุ่น อีหยังเอา
เนี่ย
จะป้าอยู่นี่ อุ้ยบอกว่าป้าก้อกันก้อกันอยู่นั่นพอ
พูนครับอยู่ทางในพูน
มองนี่
อื้อ
หลังซะ อีพออีแม่ยังบ่ทันเบิดอยู่
งามกว่ามื้อนั้นอีก
ได้กินแล้ว ไปจับอีกไปแล้วก็ไปย่างตำถั่ว
อ่ะมาอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง อ่ะสาวเจ้ยลุยเองเลยครับ
เตรียมใส่พี่
ปลาคอครับ
คอ
หายากดินี่ช่วงนี้ปลาขอนแบบนี้พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้นกหลายแล้ว นกกระย่างนกเจ้า พูดเห็นว่าเต็มต้นไม้อยู่พุ่นขาวจากภาคอยู่สองต้น
เสียใจนะมาเฝ้าไว้ให้กินได้กินแล้ว
อืม
จวด
ว่าเป็นหยัง
โอ้ยปวด
เออนั่นอันนี้ละแม่นแม่นไล่ปลามาเพิ่นสิไปขอนอยู่หม้องหันบัดนี้
บงบก
แม่น
หอยกระล่ายหลาย
หอยเชอรี่ครับ ถ้าแม่นหอยปังเนี่ยมันหอบเอาหมดเลยล่ะนี่
อุ้ย
หอยปังตามจริงหันพุทธท่านท่านใดบ่มีสระนี่ก็สามารถขุด ขุดดินเป็นบ่อน้อยๆแล้วเอาพลาสติก พลาสติกปูพื้น สามารถเลี้ยงได้ครับ
นั่นแหละเพิ่นแนะนำเฮา
แม่น
หากพื้นที่เฮามันน้อย
เฮ็ดแบบนั้นนี่ต้นทุนต่ำครับ แต่ว่าหันอยากดีจักหน่อยก็หันอยากดีจักหน่อยก็ก่ออิฐเลย
ในสวนนี่ก็
บ่ซั้นก็ซื้อท่อ ซื้อบล็อกแล้วท่อท่อกลมครับ
โอ้เออนั่นน่ะ โอ
ท่อแปด้สิบเซนท่อเม็ดนี่
ย หญ้าแม่งอันนั้น เต็มคอเต็มหลังข่อย
เดี๋ยวผมสิเก็บเอาให้ดอก อืม ขีบเอาเลย
ไปทางพุ่นโอ้ย
อ่ะมา เอา โอ้ยตัวนี้ตัวตรงตัวละปลาคอเออตับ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 
อืมน้อยๆนี่หาวดีแท้ๆ
ผมว่าคุ้มคักกว่าได้กบพุ่นเดะนี่
เออ อ้าวได้กินปลาแล้ว
แม่น
เปลี่ยน
กินได้กินได้หลายคาบเลยล่ะพี่น้องหั้นกินบ่ทันติ เราก็ขัวเกล็ดออก หมักตากแดด แดดจั่งซี้นี่ติแดดเดียวสองแดดก็
แดดลมๆ
แห้งก็พอดีพอดีเลย ไว้ถ้าทอดกินกับตำบักหุ่งกับตำถั่วแหน่ ทอดกินเล่นเบิ่งคลิปสาวเจ้ยไปแหน่จั่งซี้แหม
ของ
ก็สิได้ฟีลอยู่ตั่ว
สิมาทอดปลากินหลินมีแต่ของเหลวเขาสิมัด
น่ะ
เออ
เออก็ยังว่า ทอดปลาไปนั่งกินกับตำบักหุ่งกินกันหลายหลายคน
อย่างเสร็จพ่อใหญ่กระสอนมันนะ
เบิ่งคลิปสาวเจ้ยจั่งซี้แม่นครับ ก็สิพอได้หัวได้ยิ้มได้
บ่ได้กินน้ำเด้บาวบีดจังสิว่าเถาะ
นะ
เออเจ้าสิเบิ่งคลิปเจ้าอยู่ติเบิ่งบ่ได้เด้
นะ
เออ
ก็สิ
ผิดกฎเบิ่งคลิปเจ้าของ นอกจากเบิ่งหลังบ้าน
นะ
เออ
บ่บอกแฟนคลับ
เอาเขาบ่ได้กินน้ำ <laughs> กิน เจ้าก็บอกไปเนาะกินมันไปนำเบิ่งคลิปสาวเจย
โอ้ยก็อวยหาแต่แนวแซ่บๆแหล้วเนาะ
โอ้ยหาแนวแสบเขาบ่ได้แสบนำก็ยังว่า
อืมอวยหาแนวแซ่บแนะนำของดี
เจ้าก็ส่งมาให้ข้อยติล่ะสิว่าแหละ โอ้ยหอยแตก เดี๋ยวนี้นะคันนี้คันหาปลาหากบบ่ได้ใส่ถุงมือนี่
อันตรายครับ
บ่มั่นใจคนอันนี้
แม่นกับอีกอย่างหนึ่งถ้ามือท่านใดเป็นแผลหรือจั่งใดนี่หรือขาเป็นแผลหยังนี่บ่แนะนำเด้อพี่น้องให้มาลุยขี้ตมแบบนี้นี่
จัง จังอีน้องแป้งก็อะบ่าวสุวิทย์
บ่แนะนำห้ามเลย
มันหากบบ่ใส่ถุงมืออู้แน่นอน
ก็แล้วแต่ความถนัด
บ่ เออจะได้จัง ป้าหยัง
บ่ใส่ถุงมือบ่ได้ดอกพี่น้องบางเทื่อเราต้องป้องกันนำล่ะเพราะว่าซุมื้อนี้สารเคมีมันหลาย เว้ากันตรงตรงนี่ล่ะ มันบ่ปลอดภัยคือจั่งสมัยแต่กี้
บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่น
เบิดไป
เบิดแล้ว
ว่าคนสินำไปเอาตัวหุ่นดอก
นะ
เออ
เอาไปหมด
นี่ อุ้ย
ไปเดี๋ยวผมสิข้ามไปพุ่นครับมานี่ โผล่มาฝั่งนี้แล้วครับ
นี่ตัวมันขึ้นบ่ มันสู้ตายมันขึ้นเขาโยนออกมา
นะ เฮาเอาสิเบิดแล้ว
มันเน่าดอกค่ะบ่เอา
บ่เอาดอก
มากูพ่อสิใส่บักหอยสิสิไปล่ะ
อ่าขั้นตอนสุดท้ายครับมานี่ เอาบักหอยครับ พูน โขกโลกไปเกล็ก ตามจริงก็เป็นราคาคือกันเด้อพี่น้องหอยเชอรี่นี่ประมาทบ่ได้เด้อพี่น้องนี่หันต้มแล้วขายนี่โลละแปดสิบโลละร้อยพุ่นเด้ ต้มแล้วซอยเห็นไหมร้านส้มตำเขาไปตำปลาตำหยังนะ
เขารับเอาเบิด
แม่น สมัยตะกี้ใครจะไปรู้ว่าหอยเชอรี่จะมี ราคา
โอ้หอยที่ลงนี่ ใส่กับมะขัว
แม่นเอาไปถ้าขัว
จะไปขัวได้จังไดนี่มัน
ขัวได้ขัวได้
มันมันเป็นปูด
เพิ่นสิดูดหาหม่องขี้ดินเอง
นะ
ครับ เพิ่นสิไต่ไปหาหม่องขี้ดินของเพิ่นเองนี่ล่ะตามจริงนี่เพิ่นสิมาอยู่หม่องริมนี่ ริมที่เฮาเอาน้ำออกเป็นตมนี่ เลือกเอาตรงหัวตรงๆพี่น้องเอาหน่วยตรงๆ
ตาเป็นละ
ไปไปล้างครับมานี่ล้างปลาล้างหอยล้างไม้ล้างมือ เก็บเอาอีกจักหน่อยครับพี่น้อง
เป็นป่าบ่ มันนกก็
นกลงแล้ว
นั่นดิ แล้วจะมันโจบโพดเบิด
ยังอยู่ติ
โอ้ย ค่ะ ซอยเหลือป้า อยู่น้ำน้ำมัน
น่ะ อยู่น้ำน้ำมันไปอยู่น้ำน้ำแกงแล้ว อ่ะถือว่า เป็นอาหารครับแม่นสัตว์เล็กเป็นอาหารของสัตว์ใหญ่เป็นทอดๆเป็นวัฏจักร
อาหาร
ของการดำรงชีพ ของสิ่งมีชีวิต
มาเบิ่ง
พี่พี่พี่มาพี่แม่
มาพี่ยังไก่น้ำเอาแถะไผให้เทป้าไก่น้ำ มึงก่อนว่าที่นี่สิเทใส่ลูกพืช หนึ่งสองสาม
จ้า
อีโถ เบิ่งทีละมีแต่ปลาเข็งแม่ใหญ่ที่ล่างกระสั่งก่อน
แม่ตรงตรงตึงตึง
ปาด
สุดยอดเอาปีนพริก มึงในเปียงอ่ะ เดี๋ยวจังไปล้างไหมพี่น้อง
อืม
ฮะพ่อ
ไปล้างใส่กระวิงอีกว่า อันนี้ปูปลา เฮ้ย ตัวรัว เฮ้ย จะได้ละปะนี่
เฮือ
ที่ต้มส้ม ไปพอแล้วค่ะพี่น้องไปเฮือนแล้วพอได้กินได้อยากก็ไปแล้วล่ะค่ะพี่น้อง
แม่นอ่ะคือจังเห็นนั่นแหละ
พักผ่อนเนี่ย
แม่นนี่แหละขี้ต้มที่หน้าที่ตาแน่นี่แหละ
แน่คือหลาย
หลายแน่
หลายเพื่อนน่ะน่าหมานถือว่าหมานค่ะป้าป้าขวนอู้ยสุดๆเลยสองสามกิโลพุ่น
พูดน่ะ หลายก็สาม
ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พอกันใหม่คลิปหน้าถือกระสอนไปถือกระสอนน้ำบาววีเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ไป ตามไปน้ำลายเฮียน้ำลายย่อยไปแซ่บๆน้ำกันครับผมสวัสดีครับ